นายขาวหยิบถุงเท้าซึ่งมีอยู่หกคู่ต่างสีกันออกจากตู้ทึบ ถ้าเขาหยิบมาสี่ข้าง สิ่งที่โจทย์ถามนะครับน้องก็คือจะหาความน่าจะเป็นที่เขาจะหยิบได้ถุงเท้าคู่เดียวกันอย่างน้อยหนึ่งคู่ว่ามีค่าเท่ากับข้อใดต่อไปนี้ อ่าน้องมาวาดรูปกันก่อนนะครับ ถุงเท้ามีอยู่หกคู่ต่างสีกัน น้องก็จะวาดรูปได้ตามนี้นะครับ ทีนี้ปั๊บโจทย์ให้เราหาความน่าจะเป็นที่หยิบถุงเท้ามาสี่ข้าง แล้วจะได้ถุงเท้าคู่เดียวกันอย่างน้อยหนึ่งคู่ มันก็จะเป็นไปได้สองกรณีนะครับ กรณีแรกก็คือเป็นคู่เดียวกันหนึ่งคู่ กรณีที่สองก็คือเป็นคู่เดียวกันสองคู่ ซึ่งถ้าเกิดน้องคิดตรงๆเนี่ยน้องต้องคิดสองกรณีนะครับ แต่ถ้าเกิดน้องคิดว่าไม่ใช่เหตุการณ์นี้ล่ะ คือไม่ใช่คู่เดียวกันอย่างน้อยหนึ่งคู่ ก็คือไม่มีคู่เดียวกันเลยสักคู่ น้องจะคิดแค่กรณีเดียวนะครับ ดังนั้นน้องจึงใช้ความรู้พื้นฐานที่ว่า พี เอ เท่ากับ หนึ่งลบ พี เอ complement ก็คือความน่าจะเป็นของเหตุการณ์ A จะเท่ากับ หนึ่งลบ ความน่าจะเป็นของเหตุการณ์ที่ไม่ใช่เหตุการณ์ A น้องให้ พี เอ คือความน่าจะเป็นที่จะหยิบได้ถุงเท้าคู่เดียวกันอย่างน้อยหนึ่งคู่ พี เอ complement หรือความน่าจะเป็นของเหตุการณ์ที่ไม่ใช่เหตุการณ์ A ก็คือความน่าจะเป็นที่หยิบถุงเท้าแล้วไม่ได้ถุงเท้าคู่เดียวกันอย่างน้อยหนึ่งคู่ ก็คือไม่ได้คู่เดียวกันเลยสักคู่นะครับ ความน่าจะเป็นอันนี้ น้องก็หาตัวส่วนก่อนนะครับ ตัวส่วนก็คือจำนวนวิธีของเหตุการณ์ทั้งหมด ก็คือจำนวนวิธีที่ถุงเท้าหกคู่สิบสองข้าง น้องหยิบมาสี่ข้าง น้องจะหยิบได้ สี่สิบสอง สี่วิธีนะครับ เอาต่อมาน้องก็มาหาตัวเศษนะครับ ก็คือจำนวนวิธีที่ถุงเท้าหกคู่นี้ น้องหยิบมาสี่ข้าง แล้วไม่ได้คู่เดียวกันเลยสักคู่ ไม่ได้คู่เดียวกันเลยสักคู่ ก็แปลว่าสี่ข้างที่เลือกมานี้ ก็จะคนละสีกันหมดเลยนะครับ สี่ข้างสี่สี น้องมีอยู่หกสี น้องเลือกมาสี่สีน้องก็จะเลือกได้สี่หกสี่วิธีนะครับ ซึ่งงานยังไม่จบนะครับก็คูณต่อ สี่สีที่น้องเลือกมานะครับ สีแรก น้องก็เลือกว่าจะหยิบข้างซ้ายหรือว่าหยิบข้างขวาก็เลือกได้สองวิธี งานยังไม่จบนะครับก็คูณต่อ สีที่สองน้องก็เลือกได้ว่าจะหยิบข้างซ้ายหรือว่าหยิบข้างขวาก็เลือกได้สองวิธี งานยังไม่จบนะครับก็คูณต่อ สีที่สามน้องก็เลือกว่าจะหยิบข้างซ้ายหรือว่าหยิบข้างขวาก็เลือกได้สองวิธี งานยังไม่จบนะครับก็คูณต่อ และสุดท้ายสีที่สี่น้องก็เลือกว่าจะหยิบข้างซ้ายหรือว่าหยิบข้างขวาก็เลือกได้สองวิธี สี่หกสี่นะครับน้องก็มีค่าเป็น หกแฟก ส่วนด้วย หกลบสี่ได้สองได้เป็นสองแฟก สี่แฟก สี่แฟกตัดหกแฟกไปน้องก็จะได้ หกคูณห้า สองแฟกก็คือสองคูณหนึ่งก็คือสอง สองตัดหกน้องก็จะได้สามนะครับ ดังนั้น สี่หกสี่น้องก็จะได้เป็นสามคูณห้า ต่อมาน้องก็มาหา สี่สิบสอง สี่นะครับ สี่สิบสอง สี่น้องก็จะได้เป็น สิบสองแฟก ส่วนด้วย สิบสองลบสี่ได้แปดได้เป็นแปดแฟก สี่แฟก แปดแฟกตัดสิบสองแฟกไปน้องก็จะได้ สิบสอง คูณสิบเอ็ด คูณสิบ คูณเก้า สี่แฟกก็คือ สี่คูณสามคูณสองคูณหนึ่ง สี่คูณสามได้สิบสองก็ตัดกับสิบสองตัวบนไป สองตัดสิบได้ห้า ดังนั้น สี่สิบสอง สี่น้องก็จะได้เป็นสิบเอ็ดคูณห้าคูณเก้า ห้าก็ตัดกันไปนะครับ สามตัดเก้าได้สาม สองคูณสองได้สี่ สองคูณสองได้สี่ สี่คูณสี่ได้สิบหก สิบเอ็ดคูณสามได้สามสิบสาม ดังนั้นนะครับน้องความน่าจะเป็นที่จะไม่ได้คู่เดียวกันเลยสักคู่ก็จะเป็นสิบหกส่วนสามสิบสาม พี เอ หรือความน่าจะเป็นที่จะหยิบได้ถุงเท้าคู่เดียวกันอย่างน้อยหนึ่งคู่ ก็จะมีค่าเป็นหนึ่งลบสิบหกส่วนสามสิบสาม ซึ่งหนึ่งนะครับน้องมันก็คือ สามสิบสาม ส่วนด้วยสามสิบสาม สามสิบสามลบสิบหกน้องก็จะได้เป็นสิบเจ็ดดังนั้นตรงนี้น้องก็จะได้เป็น สิบเจ็ด ส่วนสามสิบสาม ดังนั้นนะครับน้องความน่าจะเป็นที่จะหยิบได้ถุงเท้าคู่เดียวกันอย่างน้อยหนึ่งคู่ ก็จะเท่ากับสิบเจ็ดส่วนสามสิบสาม สิบเจ็ดส่วนสามสิบสามก็ไม่ตรงกับตัวเลือกใดนะครับ ดังนั้นข้อนี้จึงไม่มีคำตอบที่ถูกต้อง น้องจึงตอบข้อห้า โอเคนะครับ